วีระคาร์เซอร์วิสครับ เฟืองเกียร์5ทดไททันนะครับ ใส่รถตู้นะ วิ่งเร็วๆรอบต่ำๆประหยัดดีนะครับ รอรับได้เลยนะครับ อันนี้มาจากชลบุรีนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับรอรับได้เลย เฟืองเกียร์5ทดไททันนะครับ เฟืองแท้ใส่รถตู้นะครับทนๆเลยนะครับ วิ่งทางไกลประหยัดดีนะครับน้ำมันก็กินน้อยสึกหรอก็น้อยเนื่องจากใช้วัดรอบน้อยลงนะวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ เฟืองเกียร์5ทดไททันนะครับใส่รถตู้นะครับ นี่กำลังถอดนะขั้นตอนการถอด ใช้เวลาไม่นานนะครับ รอรับได้เลยนะครับ